ตัวน้อยเข้ามา
โอ้ดูตา
อันนี้ของอะไรนะนี่
สายมิด
นี่ที่นั่งอยู่เนี่ย
อ๋อปัก
ปักธงชัย
ปักธงชัย
ที่ลงเมื่อวานนี้เหรอ
นั่นแหละ ที่จริงประตูคงคาห้าศูนย์อ่ะ
ชนะไหม
ชนะห้าศูนย์นะประตูคงคา
นี่นะ
เออ เนี่ย เบอร์แปดยิงแฮตทริกเลยวานสามลูก เอ๊ะไม่เชื่ออีกแล้วตาย เออต่อไหมเนี่ย ไม่ต้องลูกครึ่งกับลูกเดียวพอก่อน
จับครึ่งลูกไป
โอ้ย ลูกเดียวลูกเดียว
นักกีฬาทีมปัก ยิ้มหวานหวาน
ดูเนี่ยดูดูนักกีฬาปักกันตัวน้อย
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเล็กพริกขี้หนู
ไม่เจอสีขาวเนี่ย สิบเอ็ดโมง
นักกีฬาทีมปักธงชัยนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ก็รอลงสนามอยู่นะคะ
อันนี้ไล่ไล่สดกันไหน ไล่สดไหนครับ
YouTube
อ๋อ ยูทูบ ชื่ออะไร
สมสมพาเที่ยว
สมสม เดี๋ยวไปกดติดตามให้
เดี๋ยวไปติดตามนะ
กดติดตามสองสองสองได้ถ่ายพวกผมไหม กดติดตามสอง